แป้งอยากจะให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในวันนี้ก็คือว่า ไม่ว่าเราจะเกิดอุปสรรคใดๆไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคต่อร่างกาย ต่อจิตใจเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมากนะคะหรือต่อความรู้สึกทุกครั้งนะคะเราจะล้มลงเราร้องไห้ได้เราไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยแป้งคิดว่าการร้องไห้กับตัวเองเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ทุกครั้งที่ร้องไห้แล้ว อย่ายอมแพ้ ให้ถือว่าน้ำตาเหล่านั้นเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจขณะเดียวกันให้เธอน้ำตาเหล่านั้นเป็นประสบการณ์ที่เราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้ง แล้วแป้งอยากจะบอกเสมอนะคะว่าคำที่คุณพ่อของแป้งสอนท่านพูดเสมอมาว่า ลูกจำไว้ว่าไม่มีอะไรเป็น the end of the world เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากประโยคนี้ไว้ว่ามันคลาสสิกมากค่ะว่าไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรไม่มีอะไรเป็นจุดจบของโลกไม่มีอะไรเป็น the end of the world ตัวเราเท่านั้นที่จะช่วยตัวเราได้ทั้งอุปสรรคภายนอกและอุปสรรคภายในคือใจของเราเองให้เรากลับคืนมาเป็นผู้หญิงที่ยืนได้อย่างสง่างาม และก็อยากจะบอกว่าผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าอยู่ในตัวเองเสมอวันนี้นะคะวันที่ 8 มีนาคมแป้งเป็นหนึ่งเสียงที่เป็นกำลังใจและพร้อมที่จะ support ผู้หญิงทุกคนนะคะเราพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มากแป้งบอกเลยนะซอฟต์พาวเวอร์ที่สูงสุดของประเทศไทยก็คือผู้หญิง